ไปจับปลามานะครับ ปลาค่อนปลาค่อน ปึ๊บ ปลาค่อนอยู่ที่นาครับ โอ้ปู อืม ปลาหมอ ลงไปตอนค่ำๆนะครับ มืดพอดี อ่า ไปเทใส่ถัง เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่มี <laughs> มีถังใบเดียว ปลาหมอครับปลาหมอ ปลาหมอน้อย ยังไม่หมดนะครับ <laughs> ลงไปค่ำนิดนึง เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเอาอีกนะครับ เหลืออีกเยอะเลย เวลาไม่ค่อยมีนะครับ ปลาค่อน ปลาหมอมีตัวโตด้วย ตัวเล็กก็ต้องเอาไปปล่อยนะครับปล่อยที่สระเนี่ยตัวเล็กๆปล่อยที่สระ คลิปนี้ก็สั้นๆครับวันนี้มา ไปจับปลานะครับ ปลาที่งานนาครับ อีสานเรียกว่าปลาค่อนนะครับ ได้เยอะเลย